ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการปรับจูนตัว NBMiner นะ เอาเป็นว่าผมจะใช้เป็นตัว NBMiner เวอร์ชันล่าสุดนะก็คือเวอร์ชัน สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจายพิ Studio Channel นะครับ Channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตัว NBMiner เนาะเขาออกเวอร์ชันใหม่มาเนี่ยก็ว้าวกันไปทุกคนเลยแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยปลดล็อก LHR ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรียกว่าเป็นเจ้าแรกที่ไม่ใช่เป็นของ nicehash แล้วกันเนาะคือ nicehash ออกมา Excavator เขานะก็อ่า Excavator เขาก็ดีไปเลยนะเออของ nicehash ไปแต่ว่าของ NBMiner เนี่ยขุดตรงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยปลดล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับไปอัปเดตกันดูได้เนาะทีนี้เนี่ยเอาเป็นว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะ request มาว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีการ์ดหลายรุ่นแล้วก็จะต้องแบบใช้ NBMiner ปลดล็อกเงี้ยเราจะทำยังไงในการเซตการ overclock เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมจะทำใน Windows นะครับแล้วก็วิธีการ setting ต่างๆเนี่ยในถ้าใน HiveOS เนี่ยผมทำไปในคลิปเก่าแล้วเนาะแต่ว่าอันเนี้ยขอเป็น Windows แล้วกันนะอ่ะเอาเป็นว่าไปดูกันที่หน้าจอกันเลย กดผิด <laughs> โอเคมาที่หน้าจอของเรานะครับผมขอรีโมทเข้าไปในเครื่องของอที่ผม ลงเป็น Windows ไว้นะครับเครื่องนี้เนาะก็จะประกอบไปด้วยการ์ดนะครับทั้งหมด สองตัวนะครับก็คือเป็นตัวหนึ่งหกศูนย์ Super นะครับตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งอยู่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่ เนาะแล้วก็อีกอันนึงเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้เนี่ยเป็น LHR นะครับก็วิ่งอยู่ประมาณหกสิบเอ็ดแล้วกันนะครับวิ่งเวียงอยู่นิดหน่อยนะครับอ่ะเอาเป็นว่านะก็คือตัวนี้เนี่ยมันปลดล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะมันจะขึ้นว่าเวอร์ชันสี่สิบเอ็ดนะครับวิธีการเนาะเอาเป็นว่าเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับมือใหม่ที่ต้องการขุดตรงนะมาดูคลิปนี้กันเลยก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ย อาจจะยังมีบั๊กมีอะไรอยู่บ้างนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ขุดใน Windows นะ โดยทั่วไปเนี่ยขุดจะจะขุดอยู่ใน HiveOS นะแต่ว่า เท่าที่ลองใน HiveOS เวอร์ชันสี่สิบเอ็ดเนี่ย มันยังมีบั๊ก error เรื่องของพัดลมนะทำให้แรงขุดมันตกอยู่นะครับแต่ใน Windows เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะอ่ะแล้วก็เอออีกอันนึงก็คือมีเพื่อนๆชาว nicehash นะครับที่แบบว่าใช้การ์ด Gigabyte นะครับแล้วก็เอา Excavator ไปขุดเนี่ยมันขุดแล้วมันโดนทอนแรงขุดไปอ่าเหมือนกับว่ามันไม่ปลดล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเป็นว่าใช้ NBMiner เนี่ยปลดล็อกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าไอตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยที่ผมเอ่อที่ผมเอามาใช้ขุดอยู่เนี่ย ตัวนี้แหละนะ มันเป็นตัว Gigabyte นะ เนี่ยเป็น Gigabyte Eagle นะครับ โอเค วิธีการนะเพื่อนๆก็เข้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า nbminer นะครับ จากนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ไปกดที่ตรง release release อันนี้นะ เข้าไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ เนี่ยนะ โหลดเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น Windows อันนี้นะครับ โอเค คลิกดาวน์โหลดมาได้เลยนะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ extract ไฟล์ออกมานะครับ ผมเองเนี่ย extract ออกมาแล้วนะ อยู่ในตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะ เพื่อนๆอย่าลืมไปกดตัว antivirus นะครับ ให้มันแบบว่าให้มันไม่ไม่มาสแกนในโฟลเดอร์นี้แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปในโฟลเดอร์ของมันนะ เราก็จะเจอ nbminer อย่างเงี้ยนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ที่ nbminer นะครับ คลิกขวาปุ๊บนะครับ ทีนี้ก็กด property นะครับ อ่า มันจะขึ้นอันนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะลากมาไว้ตรงกลางนะ ทีนี้กดไปที่ compatibility นะครับ แล้วก็มาติ๊ก run this program as an administrator อันนี้นะครับต้องติ๊กนะครับ อ่า ทีนี้นะ เออ ผมลืมบอกไปเนาะว่าเพื่อนๆที่ใช้ Windows นะ ก็ต้องอัปเดต driver ให้เป็นเวอร์ชันห้าหนึ่ง อ่า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสอง ก่อนนะครับ เนี่ยนะ ห้าหนึ่งสองจุดหนึ่งห้า ขึ้นไปนะครับ มันถึงจะปลดล็อกได้โอเค แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะ ไปอัปเดต driver นะครับ โหลดโปรแกรมนะ แล้วมาทำตามผมนะ อ่า ทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปแก้ไขไฟล์ที่อยู่ในตัว อ่า ตัวอย่างเราจะขุด Ether อันนี้เนี่ย เราก็ไปแก้ edit ตัวไฟล์ start dot อ่า start ขีดล่าง bat อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ อ่า บรรยายไปทีละขั้นตอนนะ คือไฟล์ original มันเนี่ย มันจะมี มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอตัดออกก่อน ตึ๊บ อ่ะ เนี่ยนะ มันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมจำได้มันจะเป็นลบลบล็อกอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นว่าผมจะ copy โค้ดที่ผมใช้เนี่ยทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาอย่างขุดใน Ethermine เนี่ยก็ก็คือตามของเขาได้เลยนะครับ แค่ไปเปลี่ยนเลขกระเป๋าตรงนี้นะครับ ไป copy เลขกระเป๋าที่เป็น Ethereum นะครับ เอ่อ มาจากใน Exchange นะ เออ เอามาใส่ได้เลย ส่วนถ้าใครใช้ Two Miner นะครับ ก็เปลี่ยน pool เป็น Two Miner นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนเป็นเลขกระเป๋า Bitcoin หรือว่า Ethereum อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่จุดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องนะครับ ว่าเราอยากจะให้เครื่องมันชื่ออะไรนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมใช้ชื่อ ipitch ศูนย์สอง เนี่ย ก็เครื่องมันก็จะโชว์ใน pool เนี่ยว่าเป็น ipitch ศูนย์สอง นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ก็คือ อ่า เป็นการเรียกว่า overclock ผ่านทางตัวแอปมันเลยนะครับ อ่า เอาเป็นว่าผมเองเนี่ยก็อย่างใน HiveOS เนี่ยผมก็จะเป็นสายที่ ขุด เรียกว่าขุดตรงผ่าน อ่าพอผ่าน HiveOS เนี่ยผมจะ overclock นะ <laughs> เบอร์ใหญ่แล้ว overclock เนี่ยผมใช้วิธีล็อก core clock เอานะครับ ทีนี้ nbminer นะ พอมันมาอยู่ใน Windows นะครับ มันต้องคีย์ชุดคำสั่งอันนี้นะครับ ก็คือใช้โปรแกรม overclock ไปเลยนะ ไม่ไม่ต้องใช้ เอ็ม เอส ไอ Afterburner แล้วนะครับ เนี่ยให้เรามาใช้ชุดคำสั่งนี้นะครับ ลบลบ c clock นะครับ นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นการ overclock มันที่ core clock นะครับ อ่า เราถ้าเราอยากจะให้มันเป็น absolute core clock เช่นเหมือนการล็อกไฟในตัว เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะ ให้เว้นวรรคทีหนึ่งนะ อันนี้สำคัญนะ คีย์ผิดเนี่ยมันไม่รันนะครับ เนี่ยนะ ให้ใช้ลบลบ c clock แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วย at นะครับ at นี้เลยนะ ตัว at sign นะ แล้วก็พิมพ์ค่า core clock ที่เราต้องการลงไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองไปรันดูก่อนหนึ่งครั้งนะว่า เออ device เนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งหกศูนย์ Super มันเป็น ไอ ดี ศูนย์นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ของผมเป็น ไอ ดี หนึ่งเนาะ อ่า เวลาเราจะ overclock นะครับ ถ้าอย่างเป็นสูตรล็อก core clock เนี่ย ผมก็จะใช้ core clock ของตัว อ่า ตัว หนึ่งหกศูนย์ Super เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าเกิดบางคนอยากจะ drop กว่านี้ อ่า เป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย เราก็พิมพ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ลงไป ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดหลายใบที่เป็นหลาย gen หลายรุ่นนะครับ ก็ให้เราใส่คอมมาหนึ่งที แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใส่เป็น at นะครับ อย่างของผมเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย ผมล็อก core clock ไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ผมก็ใส่ at หนึ่งสี่ห้าศูนย์ โอเคนะ เดี๋ยวนะ ตรงที่ไฮไลท์ไว้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ทีนี้เรียบร้อยนะ ก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะ แล้วทีนี้มา overclock mem clock เนี่ย ก็ใช้ชุดคำสั่งว่าลบลบ m clock นะครับ แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะครับ ทีนี้อันนี้นะ มันเป็นแบบว่า อ่า มันเป็นการลากแบบทั่วไปเนาะ ไม่ได้ใส่เป็นแบบว่าเป็น absolute แล้วกันเนาะ เออ เอาเป็นว่าเหมือนใน เอ็ม เอส ไอ Afterburner เราจะ overclock mem clock เนี่ย ด้วยการบวกเข้าไป แปดร้อยห้าสิบ เนาะ เราก็ใส่ แปดร้อยห้าสิบ ไปเลย แล้วก็เว้นวรรคด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าอย่างใครเอาสูตรใน HiveOS หรือใน Linux มาเนี่ย ก็คือตัว อ่า mem clock จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า ประมาณนี้นะ ก็คือเอา สอง ไปคูณนะครับ ถ้าใน HiveOS ก็คือเอา สอง มาหารนะครับ อย่างตัวเนี้ย mem clock ผมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ ใน HiveOS ในตัว Windows ก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า พอได้อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วก็มาตั้งแฟนนะครับ ก็คือ Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลบลบแฟน ลบลบ แล้วก็แฟนเว้นวรรค อันนี้ แปดสิบห้า ก็คือให้พัดลมมันหมุน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้กรณีที่เพื่อนๆนะครับ อ่า ไม่ได้ตั้ง core clock เป็นแบบ absolute core clock อย่างที่ผมทำเนี่ย เอา at at ออกไปนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆทำอย่างนี้เนาะ บางคนจะชอบเป็นสูตรเป็นติดลบอย่างเงี้ย เราก็ใส่เป็นติดลบอย่างเงี้ยนะครับ ลบสามร้อย อ่า อีกตัวหนึ่งเราจะเอาลบสามร้อยด้วย อ่า กรณีอย่างนี้เนาะถ้าเราใช้ไม่ใช่เป็น absolute นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมาเพิ่มคำสั่งไปอีกอันนึงนะเป็นลบลบ พี แอล นะก็คือล็อกล็อกไฟด้วยนะเว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ใส่ power limit เนี่ยเอ่อ เอาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะอ่าอย่างแบบทั่วๆไปเนาะก็ใส่เป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเอาเป็นว่าผมเองนะผมไม่ยุคหลังมานี้เนาะการ์ดทั่วๆไปเท่าที่ผม overclock มา ร้อยละเก้าสิบของการ์ดเนาะใช้วิธีการล็อกคอ clock ก็โอเคแล้วในการขุด Ethereum นะครับอ่าผมเองก็จะไม่ได้ใช้ตัวชุดคำสั่ง อันนี้นะครับอ่า เครื่องค้างไปแล้ว <laughs> ค้างปะโอเคยังไม่ค้าง แต่จอผมค้างนะอ่าเอาเป็นว่าก็จะแนวทางประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่า โอเค ประมาณนี้แหละเนาะเครื่องมันค้างไปแล้วอะ <laughs> เอาไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเอาเป็นว่านะผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันเนาะท้ายคลิปสรุปเลยแล้วกันวิธีการคีย์ชุดคำสั่งของ NBMiner เนาะตอนนี้ปลดล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยก็คือเพื่อนๆ overclock ตามสูตรปกติของการ์ด non LHR ได้เลยนะอ่าทีนี้สูตรแต่ละอันเนาะก็เอาเป็นว่ามัน มันบอกยากเนาะว่ามันมันเป็นยังไงนะครับก็เอาเป็นว่าลองไปค้นหาสูตรกันมาเนาะแล้วก็ลองมาใส่กันดูซึ่งในแนวทางของในคลิปนี้เนี่ยผมได้ให้วิธีการคีย์นะทั้งการ overclock ทั้งหมดนะครับไม่ต้องใช้ เอ็ม เอส ไอ Afterburner แล้วนะครับก็คือคีย์ชุดคำสั่งให้มันขุดไปเลยนะครับแล้วก็มาล็อกคอ clock overclock ในการล็อกคอ clock ก็ไม่ต้องใส่ power limit อ่า mem clock overclock ไปก็ตามนั้นเลยส่วนถ้าอีกสูตรหนึ่งนะก็คือถ้าใครอยากจะ overclock เป็นแบบติดลบนู่นนี่นั่นก็ใส่ลบลบ พี แอล ก็คือปรับ power limit ลงไปด้วยในชุดคีย์คำสั่งของตัว NBMiner นะครับเอาเป็นว่าลองไป test กันดูนะครับถ้าใครงงนะกลับไปย้อนดูได้นะใส่ at ตรงไหนตรงไหนไม่ต้องใส่ใส่ลบใส่บวกใส่อะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาเป็นว่าลอง test กันดูแต่ว่าแนวทางเนี่ยผมว่าแนวนี้น่าจะถูกต้องแล้วแหละนะเพราะว่าผมลองแล้วมันวิ่งดีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง code ที่ผมใช้เนี่ย ลงไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะ Copy หรือใจดีนะอยากจะขุดให้ผมเนี่ยก็ Copy แล้วก็เอาไปวางได้เลยโอเคเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะท้ายคลิปยังไงก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่นเหล็ก Password นะครับแล้วก็ Riser นะครับถ้าใครสนใจประกอบแท่นเองเนี่ยก็ยังไงฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบแท่นให้แล้วก็ดูแลให้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมน้องๆดูแลให้เนี่ยก็ กดไปที่ ไลน์ Official นะครับ at ipitch studio หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้ว